สวัสดีจ้า ถึงเวลาทำกับข้าวจ้า Hello 大家好，又時間煮餸俾大家睇。今日炒蜆嘅哈，今日整呢個泰式炒蜆㗎。วันนี้จะมาผัดหอยลายจ้า ผัดหอยลายง่ายๆ นะคะ นี่คือหอยลายล้างน้ำให้สะอาดแล้วเอาไปลวกจ้ะ ต้องเอาไปลวกก่อนนะคะ เพราะว่ามันสกปรกมากเลยนะคะ หอยลายที่ฮ่องกงนี่เป็น มันจะมีโคลน มันจะมีกลิ่นจ้ะ ถึงจะเอาไปลวกล้างน้ำให้สะอาดแล้วเอาไปลวก ลวกเสร็จก็เอามาล้างน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ก็สะอาดแล้วจ้ะ 呢度蜆咧買返嚟咧就洗乾淨佢，咁就煮啲滾水淥一淥佢，淥完之後咧就攞嚟洗，沖一沖水佢啊，整乾淨，因為佢有啲泥味啊，同埋好污糟嘅，有啲腥味，有啲泥味啊，就唔好食啊，所以就要烚一烚佢先啦。好啦，而家就整泰式炒蜆俾大家睇下，洗啊睇落啲咩材料先。首先就落蠔油啦，เราใส่น้ำมันหอยเข้าไปจ้า 落啲蠔油落去啦，少少蠔油啦吓，大概1斤到啦。ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมสับนะคะ 落啲蒜蓉落去，落啲蒜蓉1斤。
攞罐嗰啲啤酒，啤酒，黃色嗰啲咩？
Asahi。
落啲糖落去，落啲糖落去啊！胡椒粉啦，落胡椒粉啦，ใส่พริกไทย ใส่น้ำตาล ใส่น้ำมันงาไปนิดหน่อยจ้า น้ำมันงานิดหน่อยนะคะ น้ำมันงาโอเค ตามด้วยซีอิ๊วนิดหน่อยจ้ะ 落少少豉油落去啊，少少豉油落去。ทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำพริกเผานะคะ 落啲泰國呢個辣椒膏啊啦，佢唔辣㗎喎啊，大家，呢個咧係甜甜地㗎，我就會落多1斤到啦，我會落1斤啊，炒1斤，放落去1斤，跟住就落啲辣椒落去嘅，落啲辣椒落去。你食唔辣嘅話咧，可以落大辣椒，呢個我落辣椒仔落去啊。ก็จะใส่พริกขี้หนูเข้าไป ใส่ ผัดแบบไทยๆ นะคะ ใส่น้ำพริกเผาเข้าไปจ้ะ ทีนี้เราก็ใส่พริกขี้หนูเข้าไป 落啲辣椒仔。你唔食辣嘅話，你可以落大辣椒㗎。好啦，跟住咧，落金不換落去啊！ใส่โหระพาเข้าไปจ้า 好啦，落金不換落去，咁準備炒啦。好啦，แล้วเราจะมาผัดกันเลยจ้า ผัดเลยนะคะ 開火 เปิดไฟก่อน โอเค เตรียมนมสด เราจะใส่นมสดเข้าไปนะ 落啲呢個花奶啊，炒完之後咧就落花奶嘅，大家落花奶咧比較好食啲啊，所以炒嗰陣時咧最尾先落花奶落去嘅。好啦，抹一抹佢先啦，快脆。好啦，ใส่น้ำมันเข้าไปจ้า 放啲油落去啦。โอเค 等啲油咧熱咗先啦，รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะ น้ำมันร้อนๆ แล้วใส่เข้าไปเลยจ้า สำหรับคนไทยใครๆ ก็ทำกับข้าวเป็นนะคะ นี่ทำสำหรับให้คนจีนดูจ้า คนจีน เพราะว่าคนจีนคนฮ่องกงก็จะไม่อยากจะทำกับข้าวไทย แต่อยากจะกินกับข้าวไทยนะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยจ้า 香港朋友咧，如果想食嗰啲泰國菜、泰國餸嘅話咧，泰式炒蜆嘅話咧，可以睇呢個片咧就識得㗎啦。等到佢大熱啲先啊，先至放落去。รอให้น้ำมันร้อนจัดก่อนจ้า ไม่ร้อนมากจนเกินไปนะคะ ร้อนพอดีพอดีจ้า 快炒就得㗎啦，因為我哋淥咗啲蜆咧，好快熟嘅啫。โอเค น้ำมันเริ่มมีควันออกแล้วนะคะ 開始熱啦，放落去。โอเค 咁啊，落啲花奶落去啦啊！ ใส่นมข้นหวาน นมข้นจืดเข้าไปจ้า 落啲花奶落去，咁就完成㗎啦。再涼多少少，有啲汁。OK，OK。OK。โอเคแล้วจ้า โอเคแล้ว 上碟，ตักใส่จานได้เลยจ้า 上碟啦，係咪好容易咧？好簡單啊，大家啊，泰式炒蜆。大家唔識煮啊，睇我就得㗎啦，啊，OK 㗎啦，OK，搞掂，เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า 搞掂啦，食飯，大家再見，拜拜。